สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Anno หนึ่งพันแปดร้อย วันนี้เราอยู่กันในคลิป trick การเล่น ซึ่งหัวข้อในคลิปนี้นะครับ ผมจะพูด ถึง
Ready for action.
ไอเทมต่างๆ ที่เอาไว้ใส่เรือรบครับ ซึ่งไอเทมพวกนี้ก็จะช่วยให้เราจัดการศัตรูได้ง่ายขึ้น โดยปกติแล้วถึงเกมเกมนี้จะเป็นเกมสร้างเมืองบริหารทรัพยากรนะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยสงครามมันก็มาเยือนถึงหน้าบ้านเราเองดังนั้นไอเทมสำหรับการต่อสู้เนี่ยก็จำเป็นเหมือนกันครับ
The people celebrate your leadership.
ผมจะขอเริ่มจากที่ที่หาไอเทมได้เป็นหลักแล้วกันนะครับ ที่แรกเลยครับคือตัวนี้ครับนี่ตัว เอ็น พี ซี ที่อยู่ที่ Old World ครับ
Taking the initiative.
เอ็น พี ซี คนนี้ครับเราสามารถมาซื้อไอเทมเกี่ยวกับเรือรบได้นะครับซื้อช่วงต้นเกมถึงกลางเกมเนี่ยก็สามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยครับ
Excellent.
ราคาก็ประมาณหนึ่งแล้วก็การซื้อของที่นี่นะครับ ก็จะเป็นการกดกาชาครับแล้วก็สุ่มๆไปอะไรประมาณนี้นะครับ นี่คือหนึ่งที่สำหรับการหาไอเทมสำหรับเรือรบนะครับ อีกที่หนึ่งก็คือเกาะนี้เลยครับ อยู่ที่ Old World เหมือนกันนะ ซึ่งเกาะเกาะนี้ครับจะเป็นไอเทมที่เป็นพวกคนเป็นหลักนะครับ ไอเทมพวกคนนี่ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ บางคนนี่ก็ถือว่าดีมากๆเลย ที่ที่สามก็คือตัวของโจรสลัดครับ ซึ่งถ้าเราเป็น
At least you're a bit rough around the fringes.
พันธมิตรกับเขานะครับ หรือว่าแค่ทำการค้ากับเขาเนี่ย ก็สามารถมาซื้อของตรงนี้ได้แล้ว และของของโจรสลัดนะครับ ไม่ว่าจะ New World หรือ Old World เนี่ย ก็เป็นของที่เอาไว้ต่อสู้ทั้งนั้นเลย ซึ่งของที่ผมชอบมากที่สุดเนี่ยก็คือตอร์ปิโดนะ ซึ่งซื้อไปแล้วก็ชีวิตดีเลยครับ ถ้าเรามีเงินเยอะซื้อตอร์ปิโดไปอย่างเดียวเนี่ย เรียกว่าเคลียร์เกมได้เลยนะครับ ยิงยับนะครับ โอเค นอกจากซื้อจาก เอ็น พี ซี แล้วก็นอกจากซื้อจากโจรสลัด ก็มีตัวของสถาบันวิจัยครับ ที่เราสามารถเลือกวิจัยไอเทมที่เราอยากได้ได้เลย ซึ่งตรงนี้นะครับ ยิ่ง late game มาเนี่ย แต้มวิจัยแล้วก็จะยิ่งเยอะนะ ถ้าเราสร้างบ้านสร้างอะไรเยอะขึ้นนะครับ แต้มตรงนี้ก็จะเยอะตาม แล้วก็สามารถวิจัยได้รัวๆกันเลย ซึ่งสถาบันวิจัยเนี่ยเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดในการหาไอเทมครับ เราจะเข้าสู่เนื้อหาหลักของเกมนี้ครับ คือไอเทมอันไหนเนี่ยดีบ้างสำหรับเรือรบนะครับ ซึ่งผมจะเน้นจากไอเทมสีม่วงเป็นหลักเพราะว่ามันหาง่ายกว่านะ อันแรกครับสำหรับตัวแท้งนะครับ ตัวโดนปืนใหญ่ ไม่ว่าจะโดนอะไรก็ตามนะครับ อันดับแรกที่ต้องมีเลยคือพวกนี้ครับ พวกที่เป็นแผ่นเหล็ก เพิ่มเลือดลด damage อ่าพวกนี้นะครับ ซึ่งนอกจากสีม่วงแล้วเนี่ย สีทองก็ยิ่งดีนะ อันนี้ก็ลดเยอะนะครับ เพิ่มเลือดเยอะ แล้วก็ลด damage เยอะ ซึ่งไอแผ่นเหล็กเพิ่มเลือดเนี่ย ถือว่าเป็นไอเทมควรมีไว้สำหรับเรือรบเลยครับ ไอเทมชิ้นต่อไปสำหรับเรือรบนะครับ ผมว่าไอตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ไอข้างๆกันเนี่ยคือตัวของเพิ่มเลือดเหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ damage slow down ด้วยครับ damage slow down เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้ แต่ว่าแค่มันเพิ่มเลือดเนี่ยก็คุ้มละอ่ะนะครับสองอันสำหรับตัวแท้ง อันที่สามครับ ถ้าเป็นสีม่วงผมจะใส่ตัวนี้ครับ เป็นตัวของการซ่อมเรืออัตโนมัตินะครับ สามารถกดใช้ได้ มี cooldown ห้านาทีครับ ซ่อมเป็นเวลา สามสิบ วิ ตัวนี้ก็ดีเหมือนกันนะ ใช้ได้ครับ แล้วสำหรับไอเทมอีกช่องหนึ่งครับสำหรับตัวแท้งตัวแท้งที่ผมพูดถึงนี่คือเรือเรือเหล็กนะครับ ซึ่งเรือเหล็กเนี่ยมันใส่ได้สี่สล็อตใช่ไหมตอนนี้เราใส่ไปแล้วสามขาดอีกอันหนึ่งจริงๆเราจะใส่ตัวของใบพัดก็ได้ เพิ่มความเร็วเพื่อเอาไว้หนีเวลาจวนตัวอะไรแบบนี้อันนี้ก็น่าสนใจครับ ซึ่งถ้าเราหาไอเทมสีทองได้เนี่ยไอเทมที่ผมแนะนำนะครับก็คือตัวนี้นะครับแผ่นเหล็กเพิ่มเลือดอย่างที่หนึ่ง แล้วก็คนนี้อีกคนหนึ่งครับจะช่วยลด damage แบบเยอะมากนะครับทำให้เรือเราโคตรแข็ง ถ้าใส่คู่กับคนนี้ด้วยเนี่ยคือจบแล้วนะครับตัวแท้งนี่คือใส่สองคนนี้คือเซียนเลยนะครับลบ damage ไปเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าลบไปเกินร้อยเนี่ยมันจะมันจะเลือดลดอยู่ไหมนะครับแต่ว่ามันอึดมากๆนะครับใส่สองลำนี้ไปก็คือแท้งได้ทุกสถานการณ์นะครับตอร์ปิโดปืนใหญ่บิ๊กเบอร์ท่าได้หมดนะครับ สรุปไอเทมสีม่วงครับผมใส่สี่อย่างนี้ครับ ส่วนถ้ามีสีทองเข้าไปผสมด้วยเนี่ยผมก็ใส่สี่อย่างนี้ครับ ต่อไปครับจะเป็นไอเทมสำหรับเรือที่ไว้ทำ damage ไม่ว่าจะกับเรือด้วยกันหรือสิ่งปลูกสร้างนะครับซึ่งไอเทมแบบ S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  ยี่สิบแปด ตัวก็คือตัวของตอร์ปิโดม่วงครับบอกเลยอันนี้ยิงได้หมดเลยนะครับยิงเอ่อเรือก็ได้ยิงฐานก็ได้ยิงบ้านก็ดีครับตัวนี้โคตรคุ้มจริงๆแค่มีตอร์ปิโดที่เยอะพอเนี่ยเราก็สามารถเคลียร์เกมได้แล้วนะครับแต่ถ้าอยากใส่อย่างอื่นด้วยผมก็
The people celebrate your leadership.
จริงๆใส่ใส่ mortar ไปยิงเล่นก็ได้นะเออแบบตุ้มดีหรือว่าใส่ไอเทมคนนี้ก็ได้ครับที่จะทำให้ damage ต่อ building เนี่ยแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าอันนี้ก็น่าสนใจ ซึ่งถ้าเราหาไอเทมสีทองได้นะครับก็ใส่คนพวกนี้ก็ได้ครับเนี่ยอย่างคนนี้จะทำ damage กับพวกเรือใบแรงขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะใส่คนนี้ไปอีกคนก็ได้ครับบวก damage building ไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจริงๆแล้วครับจากประสบการณ์ของผมเนี่ยไอเทม damage พวกนี้ ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หายากด้วยนะครับเนี่ยซื้อตอร์ปิโดจากโจรสลัดไปเรื่อยๆอ่ะแป๊บเดียวนะครับเกลี้ยง ต่อไปสำหรับพวกเรือเหาะคลาสต่างๆครับซึ่งถ้าเป็นเรือเหาะติดปืนเนี่ยเราก็สามารถใส่
The people celebrate your leadership.
rocket ได้นะครับ ก็ยิงถ้าเรือแรงขึ้น พันเปอร์เซ็นต์ แต่นัดหนึ่งมันมันสามสิบแปดนะก็แรงขึ้นประมาณนึงครับไอเทมชิ้นนี้ถ้าไปซื้อค่อนข้างแพงแนะนำให้ให้วิจัยเอาดีกว่าครับ นอกจากตัวจรวดเมื่อกี้ครับพวกเรือเหาะทั้งหลายเนี่ยก็สามารถทิ้งระเบิดได้ซึ่งระเบิดเนี้ยก็ดีมากนะเป็นระเบิดปูพรมซึ่งผลิตก็ไม่ได้ยากมากนะครับในช่วงท้ายของเกมก็ถ้าผลิตได้แล้วไปปูพรมเนี่ยก็ยิ่งใหญ่อลังการเอาเรือเหาะเจ้าอ้วนไปเนี่ยก็สบายเลยถ้าเอาไปเยอะๆหน่อยเนี่ยก็ทิ้งแล้วก็หายเป็นเส้นนะครับสบายส่วนซีไมล์ตัวนี้ไม่ค่อยผมไม่ค่อยได้ใช้แต่ก็ก็เป็นแบบกับเป็นเป็นเป็นเรียกอะไรนะเป็นกับดักเอาไว้ดักเรือศัตรูอะไรพวกนี้เอาไว้ดักตามเส้นทางการค้าได้แต่ก็หวังผลมันก็ได้เท่าไหร่นะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมใส่เรือเหาะเรือรบแล้วก็
Workforce shortage.
ไอเทมสำหรับเรือตัวแท้งตัวโดรนของเรา เป็นไงครับ ผมเอามาลองของโดน Big Betty โดนอะไรครับ เลือดนี่แทบไม่ลดเลยนะ จาก หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย ตอนนี้ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับ นี่ความเร็วระดับ สาม ด้วยฮะ เรียกว่าใส่ไอเทมไอไอสองอันนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่พวก damage slowdown อะไรเข้าไปช่วยเนี่ย บอกเลยสบายมากครับ ถ้าถอดออกไปสักอันหนึ่งเนี่ย damage จะไหลเลย เดี๋ยวผมลองถอดให้ดูนะ นี่ครับ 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 ไหลแล้วครับ ต้องใส่คืนนะ ไม่ไหวเดี๋ยวตาย ประมาณนี้นะครับ ผมว่าไอเทมทองสองอันเนี้ยใส่แล้ว combo กันดีมากนะครับ ประมาณนี้เลย แข็งจัดนะครับ เลือดลดแบบช้าจัดอยู่ได้ทั้งวันนะ อย่างสุดท้ายครับ ตอนนี้เรือแต่ละประเภทนะครับ มีพวก damage modify เข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ อย่างเรือ Battle Cruiser เนี่ย เวลายิงเรือลำอื่นครับ เรือลำนั้นเนี่ยก็จะมีโอกาสระเบิดเกิดขึ้นด้วยนะครับ อย่างเรือมอนิเตอร์ก็จะยิงเรือเหล็กแรงขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เรือไอ้พวก flamethrower เนี่ยก็จะยิงเรือไม้แรงขึ้น แล้วก็ยิงเรือเหล็กเบาลง อ่า ประมาณนี้ ส่วนเรือต่อต้านอากาศยานก็ไว้ยิงพวกเรือเหาะเหมือนเดิมครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับไอเทมเรือรบ แล้วก็ไอเทมเรือเหาะ แล้วก็รวมไปถึงความสามารถของเรือแบบต่างๆด้วยครับ โอเค ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ